โอเคสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะให้ดูนี้นะครับวัตถุดิบที่เราซื้อมาจากแม่ฮ่องสอนนะครับ เป็นไก่พันธุ์พื้นเมืองนะครับ ซื้อมาจาก ชาวเขานะครับที่เขาทำงานอยู่ที่บ้านรักไทยนะครับ เรา ได้ดูรายการภัตตาคารบ้านทุ่งนะครับของพี่สตัง มีแนะนำเรื่องไก่พื้นเมืองของแม่ฮ่องสอน เราไปก็เลยถามเขานะครับที่นั่นก็เลยได้ซื้อมาตัวหนึ่ง
โอ้ยเขาได้เอา
แล้วก็เขาแนะนำให้ซื้อโสมมาด้วยนี่ก็มีโสมด้วยนะครับก็ซื้อโสมมา
เดินมาอีกมือ
คือโสมตังกุยนะคะโสมตังกุยสดค่ะ
เดี๋ยวจะเอามาต้มกับไก่นี่แหละ เดี๋ยวจะเอามาใส่กับต้มไก่นะครับเดี๋ยวต้มเป็นยังไงเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่ง แต่เมนูนี้องศาไม่น่าจะชอบ ใช่ไหม
ใช่
เมนูนี้องศาไม่ชอบ
วันนี้ไม่มีองพเลย วันนี้พี่เลยพูดว่าบอกว่าวันนี้ไม่มีองศามาถ่ายด้วยนะครับ
วันนี้ไม่มีน้ององศามาถ่ายด้วยนะครับ
เป็นคลิปที่ แปลกนิดนึงนะครับ
โอเคครับเดี๋ยวขอชำแหละ หั่นไก่ก่อนนะครับ กระดูกกรอบมากเลยนะครับ นี่เขาบอก ที่ดูรายการภัตตาคารบ้านทุ่งของพี่สตังนะครับก็บอกว่าไก่พันธุ์พื้นเมืองตัวนี้ เป็นไก่ที่แบบ ผสมระหว่างไก่ป่ากับไก่บ้านนะครับไก่ มันก็เลยแบบตัวขนาดประมาณสักไก่ป่าอะไรเงี้ย เดี๋ยวหั่นเสร็จเดี๋ยวถ่ายดูอีกครั้ง
พี่คุณโยนละ
โอ้มีไข่ด้วยนะครับ มีไข่ด้วยมีไข่ด้วย มันมากเลยอ่ะ นี่นะมีจุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับไก่พวกอย่างเงี้ยถ้าไก่แบบพันธุ์ผสมเนี่ยนี่ดูเท้ามันจะดำ มันเป็นผสมระหว่างไก่ป่าไก่บ้านนะครับ แล้วดูโอ้ ดูตับมัน ตับจะออกแบบสีน้ำตาลเลย เนื้อมันโอ้โหเนื้อแน่นกระดูกกรอบมากนะครับ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่โอก็จะมาต้มไก่นะคะ เป็นไก่บ้านต้มโสมตังกุยค่ะ ส่วนผสมของเรานะคะ นี่ค่ะ มีหอมแดงนะคะ กระเทียมค่ะ บุบค่ะ แล้วก็โสมนะคะ แม่โอมาทุบแล้วก็หั่นคล้ายๆตะไคร้นะคะ แล้วก็แม่โอใส่ขมิ้นด้วยค่ะ ที่บ้านนี้พ่อเลชอบกินขมิ้นนะคะ ต้มมันจะได้เหลืองๆสวยๆหน่อยนะคะ ใส่ไป1แง่งค่ะ แล้วก็ไก่ที่พ่อเลหั่นนะคะ หั่นเรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นไก่บ้านนะคะ จากแม่ฮ่องสอนนะคะ เหมือนจะเป็นไก่ขุนยวมหรือเปล่านะคะ เนี่ยเราเตรียมแค่นี้ค่ะ แล้วก็ระหว่างรอน้ำเดือดนะคะ พอน้ำเดือดแล้วเราก็จะไปต้มกันนะคะทุกคน พ่อเลบอกว่าตอนหั่นนะคะ รู้เลยว่ากระดูกมันกรอบค่ะ กระดูกมันเล็กมันกรอบนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ พอน้ำเดือดเดี๋ยวเราจะเอาไปใส่นะคะ ใส่หม้อกันเลย ส่วนในน้ำซุปนะคะ แม่โอก็ใส่น้ำเปล่าค่ะ แล้วก็ใส่เกลือนะคะ ใส่ไปแค่2อย่างค่ะ แล้วเดี๋ยวพอเราต้มเสร็จเราค่อยชิมปรุงแต่งเพิ่มเติมเอานะคะ ค่ะทุกคน อันเนี้ยพอน้ำเริ่มร้อนนะคะ แม่โอก็จะใส่โสมกับกระเทียมเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็เดือดแล้วค่อยใส่ไก่ค่ะ น้ำซุปมันจะได้หอมๆตอนที่เราใส่ไก่ลงไปนะคะ ไก่ก็จะต้มไก่ก็จะได้ไม่คาวด้วยนะคะ นี่แม่โอใส่ไปหมดเลยค่ะ พอน้ำเดือดแล้วค่อยๆใส่ไก่นะคะ อันนี้น้ำร้อนใกล้เดือดแล้วค่ะ แล้วก็ใส่โสมไปใส่โสมใส่กระเทียมใส่ขมิ้นเมื่อสักครู่นี้นะคะ ใส่ไปก่อนเลยค่ะ นี่ ทีนี้เราก็มารอน้ำเดือดกันนะคะทุกคน น้ำเดือดแล้วค่ะทุกคน หอมมากเลย นี่นะคะ เราให้น้ำเดือดพล่านแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ใส่ไก่ลงไปค่ะทุกคน โอ้กลิ่นหอมมากเลย อยากให้โทรศัพท์นะคะ ถ่ายทอดกลิ่นให้ทุกคนได้กลิ่นได้นะคะ ช่วงนี้ เนี่ยน้ำเดือดอย่างนี้เราก็ใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ แม่โอใช้ไฟแรงเลยนะคะ พอน้ำเดือดก็เปลี่ยนเป็นไฟแรงๆเลยค่ะ เราจะใส่ไก่ไปทั้งหมดนะคะ กดให้จมน้ำค่ะ แล้วก็ไม่คนนะคะ ปิดฝาไว้อย่างนี้ก่อนค่ะ ยังไม่ต้องคนนะคะ ค่ะ ระหว่างนี้นะคะ พอฟองมันขึ้นอย่างนี้นะคะ ก็ต้องตักฟองออกนะคะ เพื่อให้น้ำต้มไก่ของเรานะคะ ใสค่ะ นี่ ตักออกสัก2รอบ3รอบนะคะ แล้วเราก็จะหรี่ไฟไว้ค่ะ ตักแบบนี้ค่ะ ตักฟองออกนะคะ 3รอบนะคะ พอรอบที่3เราก็หรี่ไฟตุ๋นต่อสักครึ่งชั่วโมงก็ได้นะคะทุกคน เพราะว่าที่ตักเนี่ยมันจะทำให้น้ำซุปของเราค่ะ มันไม่ใสไม่น่าทานนะคะ ไม่น่าอร่อยเนาะ ตักอย่างเงี้ยค่ะ ตักออกช้อนฟองออกค่ะ ช้อนฟองออก1รอบก็ปิดฝาหม้อไว้นะคะ แล้วก็เปิดดูถ้ามีฟองอีกก็ตักอีกค่ะ 2รอบ3รอบ พอเห็นว่าไม่มีฟองแล้วนะคะ เราก็จะ หรี่ไฟนะคะ ให้อ่อนค่ะ แล้วก็ตุ๋นต่อครึ่งชั่วโมงค่ะทุกคน นี่ค่ะแม่โอตักฟองไป2รอบนะคะ น้ำซุปก็จะใสขึ้นนะคะ นี่ใสแบบนี้เลย นี่ ค่ะ น้ำซุปจะใสนะคะ แม่โอกะว่าเดี๋ยวปิดฝาหม้อแล้วก็ตักอีกรอบนึงนะคะ แล้วก็ตุ๋นอีกสักครึ่งชั่วโมงเป็นอย่างต่ำนะคะ ก็จะทานได้แล้วค่ะทุกคน ไก่ต้มโสมตังกุยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ตอนนี้แม่โอก็ตักฟองออกครบ3รอบแล้วนะคะ เดี๋ยวพร้อมจะตักเสิร์ฟแล้วค่ะ ตกลงแม่โอตุ๋นไปประมาณ 40 นาทีนะคะ เดี๋ยวจะพร้อมตักเสิร์ฟให้ทุกๆคนแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ต้มโสมเรียบร้อยแล้วนะคะ เสิร์ฟใส่ถ้วยค่ะ นี่แม่โอโรยใบซาลารี่ด้วยนะคะ ไว้ข้างบนนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมนิดหน่อยนะคะ โอเค เราพร้อมทานอาหารกันแล้วค่ะทุกคน ขอตัวไปทานอาหารก่อนนะคะ